ฉันผิดเองที่ดูดีมากไป ตอนนี้ไม่ดีแล้วฮะ <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ กลับมากับ Outlast นะครับ หายหน้ากันไปนานนะครับผม part ที่แล้วก็คือ กล้องกูตกไปตรงนั้นฮะ ร่องนั้นน่ะเนี่ย ตอนนี้ไม่มีกล้องเลยฮะ ไม่มีกล้องใช้เลยฮะตอนนี้ กูต้องเอาไปเอาคืนมานั่นเองนะฮะ มันอยู่ตรงนั้นนะฮะ มันอยู่ตรงนั้นนะฮะ นั่นน่ะ โอ้ นู่นนั่นน่ะ เห็นไหม กระพริบอยู่นั่นน่ะ แม่งอยู่บนโต๊ะพอดีเลยนะฮะ โอเค แสดงว่ากูก็ต้องไปเอาทางนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ฮะ กูต้องไปทางนี้ใช่ป่าวะ ไม่ใช่อ่ะ เหมือนจะต้องไปทางนี้แหละฮะ ถูกแล้วนะฮะ โอเค ใช่ฮะ ทางนี้ฮะ โอเค ฮึบ มืดนะฮะ ไม่มีกล้องแล้วมืดเลยนะฮะ จริงๆนะฮะ โอ้ย ตอนนี้คือขาสั่นไปหมดแล้วนะฮะ ครับ บรรยากาศก็เขาคล้ายๆเดิมเลยนะฮะ โอเค อุ้ยแบตเตอรี่ อุ้ย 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 เสียงอะไรวะ มีเสียงฮะ มีเสียงฮะ โอ้ย ปล่อยมันเถอะนะฮะ โอเค <coughs> อุ้ย เสียงโดดตัวเองฮะ <laughs> ตกใจเสียงโดดนะฮะ โอเค นี่ครับ แบตเตอรี่2ก้อนเก็บไปเลยนะ โอเค pick up two batteries นะครับ โอเค เก็บแบตเตอรี่มา2ก้อนนะครับ โอเค อ้าว โอ้โห ซ้ายก็มืด ขวาก็มืดฮะ ตอนนี้ไม่อยากไปไหนแล้วนะฮะ โอเค อ๋อ มืดดีนะฮะ กูไม่อยากไปเลยนะฮะ อ๋อ โอเคครับ เจอแล้วครับ เจอไฟแล้วนะฮะ ฟืบ ลงไป ลงไปได้ไหม ลงได้ครับ โอเค มาเงี้ย โอ้โห บรรยากาศเนี่ย มืดมากนะฮะ จริงๆ โอ้ย แล้วนี่คือไปไหนต่อฮะ ทางนี้ฮะ โอเค ทางนี้ อุ้ย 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 อะไรอยู่ตรงนั้น โอ้โห โอ้โห สะดุ้งเลยครับ นั่นไงฮะ มาตรงนี้มีแสงไฟต้องไปทางนี้ฮะ โอเค ตรงนี้ เฮ้ย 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 เฮีย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห สะดุ้ง สะดุ้ง ไป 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 ไปเลย ไปไกลๆ ชนทำไมอ่ะ โอ้ เล่นงี้สะดุ้งเนี่ยฮะ อยู่ๆวิ่งมา เหมือนไอ้ห้องครัวตรงนั้นเลยฮะ โอเค ตอนนี้ไม่ดีแล้วนะฮะ ไปซ้ายหรือไปขวาดี โอเคโอ้ย ตอนนี้ไม่ไหวแล้วฮะ ขี้จะแตกฮะ โอ้ อึบอึบโอ้โหมืดมืดมืดก็มืดฮะ วิ่งดีกว่าฮะโอ้ เฮ้ยเก็บเอาเก็บดิเก็บเก็บเอาเก็บไง เก็บได้แล้วโอเคฟึบ ได้กองคืนแล้วครับ ได้กองคืนอุ้ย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 อือหืออือหือเพียบเพียบโดดโดดไงอะโดดไงอะอุ้ยตีตีทำไมตีทำไม อุ้ยอย่าเพิ่งตีดิให้หนีก่อนอย่าเพิ่งตีดิให้หนีก่อนดิให้หนีก่อนให้หนีก่อนให้หนีก่อนนะนะขอร้องให้หนีให้หนีก่อนให้หนีก่อน ให้หนีก่อนนะให้หนีก่อนนะ หลบดิจิตอลฮะหลบดิจิตอลดิจิตอลอนาล็อกเลยนะฮะโอเคไม่รู้จะเอาอะไรดีว่าดิจิตอลดีกว่านะฮะโอเคทุยแล้วจะเป็นอะไรดิจิตอลดิจิตอลตอนนี้ฮะโอเคไปแล้วไปแล้วโอเควิ่ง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 นะฮะโอเคมาไปทางนี้ไปทางนี้โอเคกระโดดไปฟึบฟึบตรงนี้ชึบ กระปะจะกระปะจะเกยนี่ไงโดดมาแล้วฟึบ ที่เดิมฮะโอเคตรงนี้โอ้ห้องน้ำฮะโอเคใช่แล้วนะฮะ เหนื่อยฮะเมื่อกี้โดนตีไป2ทีฮะ โอเคไม่มีอะไรนะฮะ เมื่อกี้มาทางไหนฮะลืม <laughs> ทางครับคุณผู้ชมโอ้ย โอ้ทางนี้ อ๋อนี่ไงที่มืดๆใช่ไหมที่กูเดินมาแล้วมันมืดเมื่อกี้ใช่ป่าวะ อ๋อทางนี้ใช่ป่ะอ๋อนี่ไงฮะเจอแล้ว ฟึบดูซ้ายดูขวาก่อนนะ <laughs> ฟึบ โอเคฮะ ฟึบ ฟึบฟึบฟึบนะฮะ โอเคฮะลงไปเยอะนะฮะ เอ้าแล้วกูเดินมามีป่าวะนู่นไงตรงนู้นฮะ ตรงนี้ดิฮะ นี่ไง วิ่ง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  ตรงนี้ตรงนี้ <coughs> ขึ้นไปฮึบ ฮึบ ถึงแล้วฮะ ข้างบนนี้นะฮะณจุดนี้ ขึ้นดิวะ ไฟฟาเธอร์มาติน ตรงนี้ไปไม่ได้แน่นอนต้องโดดไปฮะโอเคโดดไปได้แล้วนะฮะ ฮึบ ดูซ้ายดูขวาดีๆนะฮะ ตีดีดตีดีดเนี่ยเสียงที่กูเกลียดที่สุดโอ้ยอุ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 ้ย โอ้โหนะฮะ แม้แต่ไม้พังยังเอานะฮะโอเค เอาแม่งทุกอย่างจริง โดดไปโดด แล้วก็ลงทางนี้ลงมา โอ้โหขาแทบหักนะฮะโอ้โหทางนี้ฮะโอเคอุ้ยอะไร
Only one way out. Only one way.
ออกได้ทางเดียวโอเคกูก็ไม่ให้มึงออกโอเคนะ <laughs> โคตรเกลียดเลย
How do you know you're not a patient?
ไม่รู้ฮะ ไม่รู้ที่รู้ตอนนี้คือกูต้องหนีแล้วฮะ อย่ากระพริบดิฮะ โอ้โห เฮ้ย อย่าแหลกดิฮะ นะฮะ อัดทีไรเป็นงี้ทุกทีเลยฮะ ผมสังหรณ์ไม่ดีเกี่ยวกับตรงนี้เลยนะฮะ กูขอเติมแบตกล้องก่อนนะฮะ <laughs> กูคิดว่าต้องเจออะไรแน่ๆครับตรงนี้นะฮะ ณ จุดๆนี้ โอเค ไปนี้แล้วนะฮะ เจออะไรฮะ โอ้โห นั่นไงอย่างที่กูคิดเลย นู่น นั่นครับ ไปแล้วครับ พังเข้าไปแล้วฮะ แล้วกูจะไปทางไหนฮะ เปิดได้ไหมฮะตรงนี้ เปิดได้ด้วยฮะ โอเค ปิดไปเดี๋ยวฮะ จะอยู่ทำอะไรฮะ อ๋อ อ๋อ ตรงนี้นะฮะ ใช้ได้เลย แบบนี้บรรยากาศนะฮะ ไม่มีอะไรฮะ เปิดไปดิฮะ โอ้โห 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 อย่างนี้เลย โอ้โห เดี๋ยวไปกันก็ เออ เอออย่านะ อย่า โอ้โห อย่านะ อย่านะ มาทำไมตรงนี้ มาทำไมหลบดิจิตอล หลบดิจิตอลเลยนะฮะ โอเค ฮึบ เปิดไปไม่มีอะไรปิดก่อน โอเค ปิด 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 แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้แอบได้ฮะ โอเค มันจะหากูเลยมันหาให้เจอดิ นะฮะ โอ้เจอแล้ว เจอแล้ว หลบดิจิตอล ดิจิตอล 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 ปิดเลย เอา เฮ้ย กูปิดแล้ว อะไรวะ โอ้โห ระทึก ระทึกฮะ โอ้ย ตรงนี้อีกแล้วเหรอ ให้โอกาสกูหน่อยเถอะนะฮะ ที่เดิมฮะ ตรงนี้ตันแน่นอนนะ ไปไม่ได้ครับ แล้วกูจะไปทางไหนฮะ ทางนี้ฮะ นี่ไง เปิดละ เปิดแล้วก็กูก็ต้องปิดเนี่ยฮะ ปิดเนี่ยฮะ จะรออะไรล่ะฮะ ทางนี้ไง เนี่ย กูขึ้นไปไม่ทันนะฮะ ฮึบ หันมา ฟึบ ซ้ายขวา ไม่มีอะไรฮะ ต้องไปทางนี้ใช่ไหม ตรงเนี้ยไม่ค่อยจะดี อย่าไปเลยนะฮะ ฟึบ ทางนี้อะไรฮะ ใครมอง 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 โอ้โห หน้าตาน่ากลัว ผลักลงไปเลยไป เฮ้ย เดี๋ยวทำไมรู้สึกคุ้นๆตรงนี้จัง นู่นหรือเปล่าครับ อ๋อ นี่ครับที่กูจะมาตอนแรกแล้วโดนไอ้คิดจับโยนฮะ โอ้โห คือทั้งเกมกูวนกลับมาที่เดิมใช่ไหม เนี่ยจำได้เลยเนี่ย ยามนั่งแฟบเนี่ย ตรงเนี้ย ใช่เลยเนี่ย อ่าฮะ สรุปคือกูกลับมาที่เดิมนะฮะ 2 ชั่วโมงผ่านไป กูกลับมาที่เดิมฮะ โอเค โอ้ย ก็คือถ้ากูผ่านมาตรงนี้ได้แต่แรกก็คือจบแล้วใช่ไหม เออ เลยคิดแม่งจับกูมาเนี่ย เออ โอ้ย ไอ้คิดมันทำกูเสียเวลานะเนี่ย รู้ป่ะ มึงรู้ตัวบ้างป่ะ เออ มึงควรจะรู้ตัวได้แล้วนะฮะ คิดนะฮะ แล้วให้กูไปทางไหนฮะ ทางนี้ถูกแล้วฮะ แต่ว่า กูหาทางไปต่อไม่เจอฮะ ตรงนี้ประตูพังครับ เปิดไม่ได้แน่นอน เฮ้ย ทางไปอยู่ไหน แฟ้ม แฟ้ม เก็บก่อนนะฮะ เก็บก่อนครับ ปึ๊บ โอเค เมื่อกี้เปิดผิดนะฮะ
The key to the Castle God is in the theater,
อะไร
behind the light, in the theater, behind the light.
อ๋อ this door need key นะฮะ โอเค ก็ต้องไปหา key ตรงนี้ใช่ไหม
Okay?
อุ้ย retrieve the key from the recreation hall recreation hall อ๋อ นะฮะ โอเค ปิดนะฮะ จะรออะไรฮะ โอ้โห โต๊ะสนุกฮะ แบตอย่าเพิ่งหมดดิ โอ้โห กูเพิ่งใส่ไปเองนะฮะ ฮึบ เออ ตรงนี้นะฮะ ณ จุดนี้ไม่ไหวแล้วนะฮะ มีอะไรอะ ช่างมันเถอะ โอเค มีบันไดตรงนี้ ขึ้นบันไดดีกว่านะฮะ ฟึบ ฟึบ อึบ ตึ๊บ เออ ฟึบ มีอะไรฮะ อ๋อ ต้องไปทางนี้นะฮะ โอเค ไปอย่างนี้เลย อย่ามีอะไรโผล่มานะ จริงๆ ตอนนี้ใส่สั่นไปหมดแล้วอะ <coughs> ใครเล่นเปียโนอะ เสียงใครเล่นเปียโนอะ อันหนึ่งสอง จัม จัม เออ เอ็กซิก ไปไม่ได้แน่นอนเลยทางนี้ เสียงใครเล่นเปียโน โน่นเนี่ย มึงเล่นไปเลยนะ ไม่อย่าหยุดเล่นนะ <laughs> กลัวฮะ มันมืดไปหมดเลย เนี่ย ดูดิฮะ บรรยากาศนี่ใช่เลยนะฮะ ฟึบโดดลงมาตรงนี้อึ๊บเออนะฮะ อุ้ยอู้อู้อู้อื้อหือ
Exit interview recorded December 27th, 1985 in Los Alamos, New Mexico.
อยู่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 หึมขึ้นมาโอ้โห สุดยอดเลยฮะสุดยอดไปเลยนะฮะ
Clearance Sierra Alpha, subject Dr.
โอ้โห
Rudolf Wernicke, 14.
หึมนะฮะโอ้โหเมื่อกี้นะฮะ ปิดเลยฮะปิดเลยฮะ หมั่นไส้ฮะ อุ้ยเสียงอะไร โอ้โหมืดด้วย เฮ้ย
You have to find Wernicke. Only way.
มึงอยู่ไปนั้นแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชม มันมืดมากจริงๆฮะ ณ จุดนี้นะฮะ แล้วแบบว่า บรรยากาศนะ ล็อกฮะ ทางนี้ฮะโอเค <coughs> โอ้ย ฮึบประตูฮะประตู อย่ามีอะไรนะเว้ย เอออุ้ยไม่มีฮะโอเคไม่มีปิดไปเดี๋ยวฮะไม่มีก็ปิดฮะโอเค นะครับ เฮ้ยทางนี้แบตเตอรี่ โอ้โหแบตเตอรี่มีเต็มแล้วกูจะไปเอาทำไมฮะ อุ้ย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  อุ้ยอือหือ อือหือ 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 อุ้ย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 อะไรอะไร กูเริ่มกลัวห้องนี้แล้วฮะ โอ้โห โอเคมันไปแล้วฮะมันเปิดประตูนี้ให้กูนะฮะ
Then what was it? You said Project Walrider was a gateway.
โอเค กูจะ ดูหนังนะฮะ นั่นนะฮะ หนังนะฮะหนังหน้ามึงนะ โอ้โห โอเค ค่อยๆไปค่อยๆไปอย่าลงนะเว้ย <coughs> โอ้ย <laughs> ขออภัยฮะ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายด้วยนะอุ๊บโดดไปเกาะดีๆเกาะดีๆฮะ โอเคฮะ ฮึบปิดฮะไม่เหลือฮะ นี่ครับกุญแจหรือเปล่าฮะ ใช่ด้วยฮะ ไม่เอาแล้วนะฮะ อย่ามาหลอกมาหลอนกันเลยนะฮะ เอ้าเดี๋ยวกูกลับมาห้องเดิมป่าวะ ไม่ใช่ดิ กูต้องไปอย่างนี้ดิใช่ไหม เฮ้ยไม่ใช่ทางนั้นถูกแล้ว เหลืออ๋อไม่ใช่ครับ โอ้ย เนี่ยข้อเสียของการมีคอมกราฟิกต่ำนะฮะโอ้ย มันจะมองอะไรไม่ชัดเลยนะฮะโอเควิ่งวิ่งไปงี้ฮะ ฮึบ วิ่งลงไปนะฮะ ไม่ใช่ทางนี้แน่นอนครับกูต้องวิ่งลงฮะ ทางนี้แน่ๆฮะ ทางนี้แน่ๆฮะ เฮ้ยแฟ้มแฟ้ม <coughs> โอเคครับมีแฟ้มฮะ เอาล็อกเหรอ ล็อกก็ไปไม่ได้เนี่ย ไม่ใช่ทางนี้อะ อย่านะเว้ย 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 กูกรี๊ดนะเว้ย บอกก่อนนะ โอ้โห ห้องนี้แหละ ห้องนี้แหละ อุ้ย อุ้ย อะไรฮะ ห้องนี้หรือเปล่าครับ เอ้า ไม่ใช่เหรอ <laughs> ไม่มีอะไรฮะ โอเค ไปเลยนะฮะ อุ้ย เละ เละ เละฮะ โอ้โห โอ้โห ห้องนี้ นะ จุดนี้ไม่ไหวแล้วนะฮะ ไปไหนดีฮะ ไปนี้ก็ได้ อ๋อ นี่ไงครับ นี่ครับ ฮึบ ไขกุญแจ ไปละ ไปละ ไม่อยู่ละ ไม่อยู่แล้วฮะ โอเค <sighs> รอดแล้วฮะ โอเค ไปละ บ๊ายบายนะ เดี๋ยวเจอกันนะฮะ เจอปืน แมวเหมือนพี่เอกนะฮะ แล้วกูควรจะไปทางไหนฮะ ทางนี้ไปไม่ได้ครับ แน่นอน ทางนี้ป่ะครับ ทางนี้ครับ โอเค ฟึบ ปิดไปนะฮะ เฮ้ย นี่ไง ปือถีบ ปิดคืนให้ดีๆ <laughs> เป๊ปซี่ ตอนนี้หิวน้ำมาก อยากกินเป๊ปซี่นะฮะ อุ้ย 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 โอ้ ฝนตกนะฮะ โอเค เปิดประตูดีๆ ปิดไปนะฮะ โอเค ณ จุดนี้ ณ จุดนี้จะมีอะไรนะฮะ ห้องโต๊ะสนุกนะฮะ โอเค มีอะไรหรือเปล่าอะ เริ่ม <laughs> มีการสวดมนต์แล้วนะฮะ ไม่ใช่ห้องนี้แน่นอนครับ อ๋อ นี่ไงครับ มีช่องแคบครับ ฟืบลอดเข้ามาแล้วนะฮะ โอเค ฟืบ เปิดไป มีอะไรไหมนะฮะ โห ตรงนี้มืดมากครับ ห้องนี้หรือเปล่า ไม่มีอะไรอะ ห้องนี้ไม่มีอะไรนะ ห้องนี้ก็ไม่ใช่ครับ ปิดไปนะฮะ โอเค กูรู้สึกสังหรณ์ว่ากูได้ยินเสียงลากโซ่ฮะคุณผู้ชม ไม่ ห้องนี้ก็ไม่ใช่ครับ โอเค ปิดไป ไม่กวนก็ได้นะฮะ ไม่มีอะไรฮะทั้งนั้นนะ ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะฮะ รู้สึกว่าต้องเปิดดูทีละห้องแล้วนะฮะ เจอแล้วครับ โอเค เจอแล้วนะฮะ เดี๋ยวเติมกล้องแป๊บนะฮะ อ๋อ โอเค ปิดประตูกันดีไหมฮะ จะได้ไม่เข้ามานะฮะ โอเค เจอทางไปแล้วครับ อยู่นี่ครับ คือไปดีๆนะฮะ ไปดีๆนะ ตกไปคือตายจริงๆนะฮะ เนี่ย <sighs> ค่อยๆไปค่อยๆไปกระดึบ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 นะครับโอเค เข้าห้อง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  นี่ครับ God hate softness นะครับ God hate money เริ่มมีการสวดมนต์ขอพรแล้วฮะโอเคฟึบ เดินมาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวคุ้นๆเฮ้ยหลวงพ่อใช่ไหมนั่นน่ะ หลวงพ่อหรือเปล่า
Am I ready? You are.
เฮ้ย ฉันพร้อมหรือยังเหรอ
We will join the Walrider
นายพร้อมแล้ว
in just a moment.
นายต้องเข้าร่วมมือกับวอลเลเดอร์นะฮะ
My Job.
งานของฉัน
You alone shall escape the Telfer. This is your penultimate act of witness.
นายจะรอด แปลอะไรของกูนะ
The promise of the prophets was always freedom
<coughs> โอ้ยคอก็ไม่ดีนะฮะตายนะฮะ
And here it is.
โอ้ได้โปรดเธอได้โปรดพระเจ้าเลย <laughs> มันไม่ใช่ฮะ เหมือนหลวงพ่อจะโดนอะไรบางอย่างนะเหมือนแบบพระเยซูอะไรอย่างนั้นนะฮะ
You are no longer in any danger.
โอเคครับเราต้องบันทึกไว้ตลอดนะครับเพื่อเป็นหลักฐานนั่นเองนะฮะ โอเค
We will all of us be.
ณจุดนี้เราเข้าไปช่วยไม่ได้ครับแน่นอนอยู่แล้วไอ้พวกนั้นเยอะจะเข้าไปช่วยยังไงฮะ อุ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะ โอ้โห หลวงพ่อโดนย่างสดครับ ภาพสดครับตรงนี้ณจุดนี้เป็นแบบเรียลลิตี้ครับโดนนั่นครับภาพสดครับนั่นนะครับ โอ้ยโดนยะตูดไหม้แล้วครับนั่นนะครับโอ้ยทรมานฮะโอ้โห มึงเผาหลวงพ่อโอ้โหเรียบร้อยครับไหม้แล้วครับ ไหม้เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหดำเลยครับ จากขาวๆดำเลยฮะหลวงพ่อฮะ ครับโอเคขณะนี้หลวงพ่อโดนย่างไปแล้วนะครับโอเคเราก็ต้องออกไปตามคำของหลวงพ่อนะครับ เขาบอกว่าเราจะรอดนะฮะโอเคเปิดให้กูเลยนะฮะ หลวงพ่อโดนย่างไปแล้วครับตอนนี้ไม่มีใครช่วยแล้วครับเราต้องช่วยตัวเองนะครับ โอเค <coughs> โหเพลงแบบสิ้นหวังมากครับคุณผู้ชม <laughs> นะจุดนี้เศร้าจริงๆนะฮะหลวงพ่อโดนย่างไปแล้วช่วยเรามาตลอดนะฮะ ตั้งแต่มึงช่วยฉีดยาสลบให้กูตอนหน้านั้นอุ้ยอุ้ยคิดมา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 ปิดก่อนคิดมาคิดมานะฮะเตียงมีเตียงไว้ทำอะไรล่ะนะฮะ โอเคครับ รอดแล้วฮะ หวังว่ามันคงไม่เปิดถูกห้องหรอกนะฮะ วิ่งมาอย่างนั้นเลยนะฮะคิด ยังได้ยินเสียงโซ่อยู่ครับคุณผู้ชมครับ จุดนี้ บอกตรงว่า <laughs> ระทึกจริงๆนะฮะ นี่นะครับเสียงลากโซ่กิ้ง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 นะฮะ <coughs> อย่านะครับอย่านะครับ เสียงมัน อุ้ย มันพังประตูห้องไหนครับ ห้องไหนก็ได้ครับ ไม่ใช่ห้องนี้นะฮะ โอเคครับ รู้สึกสยองอะ แล้วกูจะคาออกไปไหมฮะ เปิดแล้วครับ ไม่รู้อะ โอ้โหย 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 อุ้ย นู่น ทางนู้น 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 นู่น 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 อุ้ย เอา ไม่ใช่อย่างนี้สิ ไม่ใช่อย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนี้ ปิด เออ อย่างนี้สิ เออ ถึงจะถูกนะฮะ โอ้โห โอเค โอ้ นู่น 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 เปิดแล้ว เปิดแล้ว นู่น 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 เออ เออ ปีนเข้าไป เออ โดดลงมา ห้องครัว ห้องครัว โดดลงมา เออ กูจะลงฮะ จะลงฮะ เออ โอเค โอเคแล้วฮะ เออ เออ ประตู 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 ประตูอยู่ไหน เปิดใช่ไหม ทางนี้หรือเปล่า ใช่ ใช่ด้วย ตรงนี้ไง ลิฟต์ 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 นี่ไง ตรงนี้ ลิฟต์ ลิฟต์ เออ โอเคครับ โอ้ ลิฟต์ครับ ลิฟต์ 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 ลิฟต์ครับ รอดแล้ว รอดแล้ว โอ้ รอดแล้วครับ โอ้ย ทางออก ทางออกอยู่ตรงนั้นครับ ทางออกอยู่ตรงนั้นครับ เราจะไปโน้นแล้วครับ